สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่อง Intro Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวจี้เครื่องราง รถตำรวจกักขังนะครับ ความสามารถของมันนะ เมื่ออยู่บนแลนด์มาร์คของฉัน โอกาส 50% จะจับศัตรูที่เดินผ่านและกักขังคุกนะครับผม skill กักขังของมันก็จะคล้ายๆกับหมวกสงกรานต์นะ จะบวกเพิ่มทีละ 20 เมื่อไม่แสดงผลนะครับ ผมจะเล่นกับพัดสุทนนะ โดยจะใส่ที่ใหม่ไปนะรถตำรวจกักขัง เครื่องขยายหลุมดำแม่นยำ เข็มหมุดเจาะฟองสบู่ แล้วก็นวมชกแม่นยำนะครับ ไป เราเอาไปเล่นกัน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อ่ะ เจอกับนาเดียเลยจ้า ตาแรก
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกลูกเต๋าเลยต้อนรับเข้าสู่อารี
เราได้เล่นก่อนนะครับเราได้เล่นก่อนนะ อ้าว นาเดียออโต้ไปแล้ว
ตาฉันแล้ว
โอ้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 ถอยวืดจ้า ถอยวืด
เลือกสร้างแลนด์มาร์ค
สุ่มสร้างแลนนะครับ สุ่มสร้างแลน เราจะทำยังไงดีนะ วางนี่ก่อนแล้วกัน เอ้ย ถอยวืด โอ้โห เรา จะถอยลง ตรงเนี้ยพื้นที่พิเศษหรือตรงนี้ก็ได้นะ แต่เราถอยวืดนะครับ
12
จะโดนนาเดียเล่นแล้วทีนี้ เงาออกด้วยจ้า
4
นาเดียวางแลนรัวๆเลยนะ โอ้โมนินจากลับเมืองด้วย สร้างเงา เรียกเราจ้า ยกเว้นไหมเนี่ยเจ้าฟองเราเนี่ย เจ้าฟองเราออกนะ นาเดียทอย3นะครับ
ตาฉันแล้ว
อ้าว เดี๋ยวเรา ทอย6ดีไหมอ่ะ ได้ไหมเนี่ย ได้ เราจะอ้าวเตะไปก่อนนะครับ เตะไปก่อนนะ
เลือกพื้นที่เลยจ้า
วางนี่ก่อน
เย้ 4
เดี๋ยวถอย4จ้า
สร้างแลนด์มาร์ค
หมวกนินจาไม่กลับเมืองนะ เดี๋ยวเราจะไปดักเขานะ เจ็ดได้ไหมลูก ได้ ไปดินแดนของฉันนะ เราจะไปดักเขานะครับเพราะว่า
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เราจะมารีวิวจี้นะ50 เปอร์จะดักไหม เราไม่วาง จุดพื้นที่พิเศษนะเพราะว่าเขามี หลุมดำมานะครับเขามีหลุมดำมา เรียกเราไหมเนี่ยเรียกเรานะครับเรียกเรานะ เจาะฟองเราออกนะโอ้ยดีนะเจาะฟองเรายังเหนียว ไม่รู้จะเหนียวได้นานแค่ไหนนะครับ จะเว้นไหมเนี่ย เอ้ยเจาะฟอง100 เปอร์จ้า โอ้เรียกรัวๆเลยนะ ยกเว้นอีกไหมเนี่ย โอ้ยกเว้นอีกแล้ว เดี๋ยว โอ้จะเบิ้ล2ออก3ใช้สิไม่ตัดการ์ด
2
โอ้แฟนวิ่งนะครับ30 เปอร์
สร้างแลนด์มาร์ค
ถอย8จ้าเรียกเราปะเนี่ย ไม่เรียกนะครับไม่เรียกนะ เราจะทำยังไงดีวะเนี่ย ไปไกลก่อนได้ไหม ไปดินแดนของฉันแล้วกัน
พื้นที่ที่จะย้าย
ไปดินแดนของฉันเราจะดักเขานะครับเราจะดักเขานะ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
มาเขาเบิ้ล2ได้ไหม โอ้โหเบิ้ล2รัวๆเลย ไอ้ยะ โอ้เราก็รอดัก ไม่รู้จะได้ดักหรือเปล่าเนี่ย ไป ดินแดนของฉันเราก็จะไปดักนะครับเราก็จะไปดักอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้นะ
ที่ที่ต้องการ
นอกจากเราหรือไม่เราก็จะไปเตะเขาอะ ถอยสี่ถอยวืดแล้วถอยวืดแล้ว โอกาสที่จะดักเข้ามาแล้ว7ลูก7ได้อยู่ได้อยู่ ไปดินแดนของฉัน
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
วางไว้นี่ก่อนดักไหมเนี่ย50 เปอร์ของเรา ว่าครั้งแรกจะดัก50 เปอร์นะดักไหมโอ้วิ่งผ่านไปหน้าตาเฉยเลย เพิ่มเป็น70 เปอร์แล้วตอนนี้
12
พวกจะจบวิกแล้วมั้งเนี่ยอ้าวโอ้แปนเลดมอนวิ่งเฉยเลย30 เปอร์
สร้างแลนด์มาร์ค 12
เรียกเราไหมเนี่ยเหมือนจะเรียกเรานะเรียกนะครับเรียก เจาะฟองเราออกนะครับเจาะฟองเราออกทำไมเราจะเบิ้ล2ได้เนี่ยเบิ้ล2ได้ไหม3ได้อยู่ได้อยู่ โอ้สร้างแพงด้วยนะแล้ว
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
โอ้โห คือเราสร้างเราไม่สร้างแลนนะครับ กู
ตาฉันแล้ว
อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ลูก
6เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
วางนี่แหละ เบิ้ล2จ้ามุดไหมเนี่ย
2
มุดไหมเนี่ยมุดจ้า ล้มละลายเลยนะครับล้มละลายเลย
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
โถเรามีโอกาสดักแต่มันไม่ดักนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอกันนาเดียอีกแล้ว
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เรา
เลยยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เล่นพลาดนะเดี๋ยวเรา
ฉันแล้ว
ไปในแถว
กรุณาเลือกพื้นที่ที่
ว้าวด้วยว้าวด้วยมาแลนมาลูกสวย
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
วางแถวนี้แหละ ดูนะมันจะดักหรือเปล่า50 เปอร์เนี่ย ถ้าดักมันจะขังกงนะครับดักไหม50 เปอร์โอ้วิ่งบาดหน้าตาเฉย โอ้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  หลุมดำออกไหมเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
หลุมดำออกนะ พวกก็หลุมดำมาวางตรงที่เรายืนอยู่นะ
12
ดักนะครับดักนะแต่ว่า ติดหลุมดำเขานะครับ เรียกไปแล้วเรียกไปแล้ว
ใช้การ์ดป้องกันนะ
11M ใช้สิ โอ้ตัดการ์ดเลยจ้า กู้
ไม่นะ
เดี๋ยวเราไล่เตะเขาแล้วกัน แน่ แฟนเขาวิ่งนะครับแฟนเขาวิ่งนะไปเรา ยาวไว้ลูก สวย
12
ได้ตังค์แล้วได้ตังค์แล้ว ตามก่อนตามไปก่อน
ตาฉันแล้ว
ตุ่มสร้างแลนด้วย เตะไปลูก ตูบเข้าไปนั่นแหละนั่นแหละ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เอาไปวางไว้ก่อน ตัดการ์ดไหมตัดการ์ดไป นั่นแหละนั่นแหละ
ยอด
เกมพลิกแล้วดีนะเราใส่หมัดมาด้วยนะครับเราใส่หมัดมาด้วยนะ
12
ดักลูกดัก ดักสิเรียบร้อยอ้าวดักแล้วจะขังกรงนะครับ เมื่อกี้เขาเบิ้ลมาใช่ไหม พอเราดักแล้วขังกรงอ๋อ ก็จะหยุดทอยทันทีเลยนะครับ
4เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
เดี๋ยวนะ ทำไมเราจะกลับมาดักเขาได้
ตาฉันแล้ว
เฮ้ย
12
โอ้โห
ตาฉัน
อู้ดีนะเจาะฟองออก ปะโถ ถอยเบาๆเองไปสัก12เลย เบิ้ลอีก
10
ดีนะเจาะฟองเราออกไม่งั้นแบบเละเทะเลย
สุดยอดนักหลบ
จานหนึ่งแล้วกันนะ
มาดูกัน
เจอนาเดียอีกแล้ว
เล่นก่อน เย้
โอ้โห
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
นาเดีย เยอะไปไหนเนี่ยนาเดียใส่ถุงมือด้วยท่านนะครับ
ตาฉันแล้ว4
ไปในแถว
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มา ดักไหมเนี่ยเอ้ยสร้างแลนไหมเนี่ยแลนมาลูกอ้าวแลนไม่มา ถ้าใส่เป็นแปนสปริงมามันก็น่าจะ work กว่านะครับมันน่าจะสร้างแลนได้ไวกว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
เราลุ้น skill พางเดียวมันก็เลย ออกยากหน่อยครับออกยากหน่อย skill สร้าง land พาแค่65 เปอร์เองอ้าว โอ้โห แฟนเขาสุดยอด
ตาฉันแล้ว 10
เตะไหมปากเขาให้นะ สุ่มสร้างแลนไหมเนี่ย
เลือกสร้างแลนด์มาร์ค
สุ่มสร้างแลนนะครับสุ่มสร้างแลน เดี๋ยวเราจะไปไหนดี วางนี่ก่อนแล้วกัน
12
เบิ้ลไว้ลูกเบิ้ลไว้
ตาฉันแล้ว
โอ้โหไม่สร้างแลนจ้ามาเดี๋ยวจะทอย11นะครับได้ไหม11ได้อยู่ได้อยู่ มาสร้างแลนให้พ่อหน่อยลูกเอ้ย สวย
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
โอ้ วางนี่แหละ โดนเตะนะครับเมื่อกี้โดนเตะไปก่อนนะไม่ตัดการ์ดต่อไปเราก็จะลุ้นดัก ดักไหมนะดักไหม50 เปอร์ไม่ดักไม่ดัก
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวเรา ถอย9ได้ไหม ได้ ไม่เตะเหมือนกันนะหมัดเรา
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
กันเขาก่อนกันเขาก่อน เอาไง70 เปอร์นะตอนนี้ ดักไหมลูก70 เปอร์ ดักสิดักแล้วก็จะขังนะครับ ดักแล้วก็จะขังเขาก็จะถอยเอ้ยไม่ได้ถอยต่อนะ โอ้โหมัน10เลยเหรอ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
วางไว้แถวนี้ก่อนแล้วกัน
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลไหมลูกไม่เบิ้ลจ้าไม่เบิ้ล โอ้เราก็ไม่สร้างแล้วเรา สร้างดีกว่าเป็นใจละเผื่อมันสุ่มสร้างแลน อ่ะขายไปละขายไปละ
ยอด
กูไปแล้วนะตอนเนี้ย
4
ไม่เป็นแลนไม่เป็นแลน เบิ้ล12มาจ้า พวกมันจะทอยลงจุดพิเศษเพื่อจะ ไปเชิญเราอะนะ เชิญไหมนะเชิญไหมนะ เชิญมั้งหรือเปล่า เรียกเราไปแล้ว จบออกไหมเนี่ย
ใช้การป้องกัน
โอ้โห 66 M ใช้ เดี๋ยวเราจะทำไงดีวะเนี่ย อยากจะเบิ้ล2อ่ะ เบิ้ล2ได้ไหมได้
2
สวยได้เงินอีกสร้างแลนไปลูกไม่สร้างแลนนะลูกเอ้ย11ได้ไหม11ได้ไหมได้
ตาฉันแล้ว
โอกาสเรามาแล้ว
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ไอ้ลุงแดงของฉัน
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
มา ดักในลูกกี่เปอร์เนี่ย50 เปอร์50 เปอร์เพราะว่าตอนที่มันดักมัน reset กลับไปเหลือ50แล้วมา50 เปอร์ดักไว้ลูกดักนะครับ ดักนะ
ตาฉันแล้ว
ดักก็จะหยุดเลยเดี๋ยวเรา ขอ11อีกทีได้ไหม ได้ไหม11อ่ะโอ้โหแม่นเฮ้ยพาเรา ไปดินแดนของฉัน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เราจะไปดักครับเราจะไปดัก
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
วางนี่แหละ
สร้างหลุมดำ
ล้มไหมเอาขายเมืองก่อนนะครับขายเมืองก่อน
ยอด
ยังไม่ยอมล้มนะครับ50 เปอร์เราจะดักไหมเนี่ย เบิ้ล2ไปทีนึง ยกเว้นไหม
ยอด
ไม่ยกเว้น โอเคนะครับผมสำหรับการรีวิว จี้รถตำรวจกักขังนะ ก็เป็นจี้ที่โอเคเลยนะ ใครที่ อยากจะแก้ทางนาเดียนะครับก็จัดได้เลยนะจี้เนี้ย ใช้ได้ใช้ได้อ่ะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อไปแล้วบ๊ายบาย